สวัสดีจ้า มาจ้า มาลุ้นลาวสตาร์ของวันที่ 28 พี่น้อง ตรวจของ 27 ก่อนนะจ๊ะ บนเพิ่นออก 472 ว่าซั่น มีแต่ 78 79 70 ของแม่มิลา มี 4 มี 7 อยู่เด้พี่น้อง มี 7 มี 4 แต่ว่าบ่มี 2 เนาะ จุดนี่ สูตรคำนวณบนบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ สูตรคำนวณหลุดไป ล่าง 42 ล่าง 42 บ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ เข้าแต่ตัวนี้นี่พี่น้อง สังเกตเบิ่งเลข เข้าไปเข้าอยู่บนเพิ่นนี่ 72 ว่าซั่น วิ่งรูดบนล่างที่ 7 กับ 0 เข้าแต่ 7 เนาะจ้ะเนาะ เลขเข้าอยู่แต่ว่าเข้าสิ ล่างเข้าไปอยู่บนเพิ่น ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ เสียดายเอาเลข 2 มาวางไว้นี่เนาะจ้ะเนาะ เสียดายให้ มีฮอด 4 มีฮอด 2 2 อยู่บน 2 อยู่ล่าง 4 อยู่บน 4 อยู่ล่าง จะแม่นงามคัก แต่ว่าหม่องนี้เข้า 100 เปอร์เซ็นต์เนาะจ้ะเนาะ ลุ้นต่อของวันที่ 28 กันจ้า มื้อนี้ก็สายอีกคือเก่าพี่น้อง สายแม่มิลายากเด้อจ้ะเด้อ รอเอาเนาะ สายก็รอ รอชมล่ะพี่น้อง บ่ซื้อบ่เป็นหยัง แม่มิลาก็ซื้อบ่เป็นดอก ของวันที่ 28 เป็นแนวทางของลาวสตาร์ที่ 28 ออกบ่าย 3:45 นาที สูตรคำนวณบนแต่หลัก 10 หลักหน่วย 10 ได้ 9 ได้ 1 ได้ 2 หลักหน่วยได้ 6 ได้ 7 ได้ 8 ว่าซั่น แม่มิลาจับคู่ เลขเพิ่นออก เลขเพิ่นออก อันนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอโทษขออภัยลืมเว้าเมื่อกี้นี่ เลขเพิ่นออก 72 นี่ 7 กับ 2 บวกกันเป็น 9 จ้ะ เอามาวิ่งรูดอยู่ที่ 9 มื้อนี้แล้วจ้ะเนาะ มันจะมา 100 เปอร์เซ็นต์คือทุกวันบ่เนาะจ้ะ วิ่งรูดที่ 9 หลัก 10 หลักหน่วย 10 ได้ 9 ได้ 1 ได้ 2 หน่วย 6 7 8 จับคู่ 96 97 16 17 16 17 วิ่งรูดบนและล่างจ้ะ วิ่งรูด บนล่างที่ 9 ชนอยู่แบบนี้ แบบนี้ จับมาวางวิ่งรูด สูตรคำนวณล่างจะหลัก 10 หลักหน่วย 10 ได้ 9 ได้ 4 ได้ 6 หลักหน่วยได้ 7 8 9 ว่าซั่น อันนี้ 789 อันนี้ 678 97 ชนกัน 97 98 ชนกันเด้อจ้ะเด้อ แม่มิลาจะจับ 47 98 ชนกันอยู่แบบนี้พี่น้อง 98 98 97 จัด 98 68 69 68 69 นี่มักตัวนี้บัดนี้ มื้อนี้มักตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ 69 อันนี้เป็น 96 ว่าซั่น คืองามเนาะ จัดลงบ่เลข 6 เฮา เอา จัดเลข 6 วิ่งรูดบนและล่างจ้ะ เอา นานอีกแล้วพี่น้อง 3 นาทีกว่าแล้ว ชมนั่นจบเนาะจ้ะเนาะ ยาวหลายกะได้ ประมาณนี้จ้า จะเอาฮานอยลง จะเอาลาวพัฒนาลงแล้วจ้ะ มื้อนี้ มื้อนี้วันพุธเนาะจ้ะเนาะ เลขลาวพัฒนาเพิ่นจะออก ลาวสตาร์ลงแล้วก็จะคำนวณของฮานอยลง แล้วก็คำนวณของลาวพัฒนาลงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าลาวพัฒนากะเข้า ประมาณนี้จ้า รวยๆ กันทุกวัน เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า